สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สำเนียงส่อภาษา กิริยาส่อสกุล บิ๊กตู่เหน็บแรง ธรรมนัสคะแนนเยอะ มาเป็นนายกรัฐมนตรีดีกว่าไหม จากผลคะแนนลงมติไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีเป็นรายบุคคล ปรากฏว่าคะแนนของนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข มีมากถึง 275 สูงที่สุดในบรรดา 10 รัฐมนตรีที่ถูกอภิปราย ขณะที่คะแนนของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้ 274 คะแนน เท่ากับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ แต่มากกว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่ได้ 272 เสียง ซึ่งน้อยกว่าคะแนนของร้อยเอกธรรมนัส ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากการลงมติเสร็จสิ้น นายกได้พูดคุยกับรัฐมนตรีหลายคน ถึงผลคะแนนที่ออกมา โดยกล่าวทีเล่นทีจริงว่า ถ้าร้อยเอกธรรมนัสได้คะแนนมากขนาดนี้ มาเป็นนายกดีกว่าไหม ซึ่งได้พูดย้ำอยู่หลายครั้ง ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ร้อยเอกธรรมนัสได้เดินเข้ามาพอดี นายกจึงได้พูดกับเจ้าตัวว่า ถ้าคะแนนเยอะขนาดนี้มาเป็นนายกรัฐมนตรีดีกว่า พร้อมบอกรัฐมนตรีคนอื่นๆด้วยว่า คะแนนใครจะมากจะน้อย อย่าไปอะไรมาก เดินหน้าทำงานต่อไป ทั้งนี้มีรายงานข่าวจากพรรคพลังประชารัฐ แจ้งว่าสสหลายคนในพรรคพลังประชารัฐไม่สบายใจ มองว่าร้อยเอกธรรมนัสทำไม่ถูกต้อง เนื่องจากพลเอกประยุทธ์เป็นผู้บังคับบัญชา การที่ร้อยเอกธรรมนัสเป็นผู้ได้รับมอบหมายให้ดูเรื่องคะแนนเสียงในสภาครั้งนี้ แต่ไปดำเนินการให้ตัวเองมีคะแนนมากกว่าคนอื่น เพื่อเอาตัวรอด โดยเฉพาะนายกไม่ต่างอะไรกับการทำให้นายกเสียหน้า จึงเป็นเรื่องที่ไม่สมควร อาจทำให้ผู้ใหญ่ในรัฐบาลรู้สึกไม่ดีกับร้อยเอกธรรมนัสหลังจากนี้ ส่วนคะแนนของนายอนุทินที่ได้รับมากที่สุด เชื่อว่านายกรัฐมนตรีเข้าใจว่าเป็นการรวบรวมเสียงของพรรคภูมิใจไทยเอง ที่รวบรวมเสียงสสจากพรรคก้าวไกลเข้ามาสนับสนุน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ